สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล วันนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญหายาก มา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เหรียญหายากเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบ นะครับ หายากแบบไหน ไปชมกัน ก่อนที่จะไปชมเหรียญหายากของชนิดหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบ ก็ฝากให้ นักสะสมคนรุ่นเก่าหรือว่า คนชอบเหรียญ ตลอดจน เอฟ ซี ของช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง นะครับ ครับก็มาชมนะครับข้อมูล เหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบ นะครับ เป็นเหรียญที่หายาก เป็นแบบไหน ถึงหายากก็มาชมกัน นะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็นพระบรมรูปตรงขึ้น นะครับ ตรงขึ้น แล้วก็หมุนไปด้านหลัง หมุนช้าๆ แล้วพอมาถึงด้านหลังก็สังเกต สังเกตว่า หาด้านหน้า ตรงขึ้นอย่างนี้ ด้านหลัง ก็ตรงขึ้นอย่างนี้ ถ้าคนไม่รู้ ก็ไม่เก็บนะครับ เหรียญแบบนี้ ถ้าคนรู้เขาก็จะเก็บ ทันทีเลยตามที่เขา มีประสบการณ์และตามที่เขาพบเจอ เหรียญแบบนี้เขาเรียกว่า เหรียญพระเศียรตรง นะครับ มีช่องบางช่องนะครับ ประกาศรับซื้อ แบบ แบบตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหรียญนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าตรงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นเก่า คนรุ่นใหม่ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล ก็ สังเกต ร่วมกัน สังเกตไปพร้อมๆกันว่า เหรียญเหรียญนี้ เป็นเหรียญพระเศียรตรง แต่อยากจะถามเพื่อนๆว่า มันตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่ ช่องช่องหนึ่ง ประกาศรับซื้อไหม นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ตรงพศ ก็มองไม่เห็น นะครับเนื่องจากว่า นะจะอวย จะหันจะหันให้ให้ให้ดูพศ นะครับความตรงน่าจะ เข้าใจกันไปแล้ว นะครับ แต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสามจริงหรือไม่ นะครับก็เลยต้อง เอาไม้ออกจาก ตรงนั้นออกให้เพื่อนๆได้มองเห็นชัดเจน นะครับก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จริงๆแต่ตรงหรือไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ อันนี้มันก็อยู่ที่ คนมอง คนวิเคราะห์ นะครับ จำไว้นะครับสำหรับนักสะสมคนรุ่นใหม่คนที่ยัง ไม่เข้าใจนะครับ ติดตาม คนชอบเหรียญใหม่ๆ กำลังเข้าสู่วงการเหรียญ ใหม่ๆนะครับเหรียญนี้เขาเรียกพระเศียรตรงนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เพื่อนๆอย่าลืมคลิปหน้านะครับติดตามให้กำลังใจกันเหมือนเคย กับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ